สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนักเทรดทุกท่านนะครับผม เดี๋ยววันนี้มา รับชมคลิปกันอันนี้จะเป็นการปล่อยคลิปรันไปเลยนะผมเพราะว่าวันนี้จะมาเล่านิทานให้ฟังผมสำหรับใครที่ กำลังท้อแท้นะผมกำลังสิ้นหวังนะ หรือกำลังจะถอดใจในการเทรดแล้วอยากให้มาฟังนิทานเรื่องนี้กันนะผม เขาพาดหัวข้อชื่อเมื่อเพื่อนๆรอบตัวต่างประสบความสำเร็จแต่เรายังคงอยู่ที่เดิมนะฮะ ก่อนไปฟังนิทานกันก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเล็กๆนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะนำสาระดีๆมาฝากอันนี้จะเป็นการทำงานหน้างานจริงของผมเลยนะผม นำมาให้ดูแล้วก็ประกอบกับเล่านิทานไปด้วยระหว่างรอนะผมจะได้ไม่น่าเบื่อนะเป็นนิทานแบบ ปลุกใจ mindset นะผม เป็นนิทานของ <coughs> คุณปู่ IOU นะผม จากเพจคำคมมีตังนะ คำคมของคนมีตัง ก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม เมื่อเพื่อนๆรอบตัวต่างประสบความสำเร็จแต่เรายังคงอยู่ที่เดิมนะ จะมีนิทานของประเทศจีนมาเล่าให้ฟังนะผมเป็นต้นไผ่ของจีนนะชื่อเรื่องเมื่อฤดูกาลของคุณมาถึงคุณจะเติบใหญ่เหมือนต้นไผ่จีนนะฮะ ในประเทศจีนนิยมปลูกต้นไผ่กันอย่างมากเป็นที่รู้กันดีว่าเมื่อเราหว่านเมล็ดลงดินแล้วเนี่ย และเรารดน้ำไม่นานต้นไผ่ก็จะเติบโตขึ้นและเห็นพัฒนาการในทุกๆวันใช่ไหม แต่ต้นไผ่จีนหลังจากปลูกและดูแลอย่างดีนานถึง1ปีเจ้าต้นไผ่จีนก็ยังไม่โผล่ออกมาให้เห็นนะ มันยังไม่โผล่ออกมานะผมเวลาแบบดูแลรดน้ำไปต้นไผ่จีนก็ ยังอยู่ใต้ดินอยู่นะผม แต่ว่าผู้คนก็ยังคงจะรดน้ำและบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่องแม้จะยังไม่มีวี่แววว่าต้นไผ่จะงอกออกมานะผม หลังจากปีที่2และปีที่3ผ่านไปก็ยังไม่มีอะไรงอกขึ้นมาเลยครับผมราวกับว่าสิ่งที่ทุ่มเทมาหลายปีเนี่ยจะไม่เกิดประโยชน์แต่อย่างใด แต่คนที่ตั้งใจปลูกต้นไผ่จีนเนี่ย ก็ยังเพียรพยายามรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยอย่างต่อเนื่องทุกวันนะ เมื่อเวลาผ่านไปจนครบ4ปี ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะต้นไผ่มันยังไม่งอกออกมาเลย ย้ำว่า4ปีนะครับผมหากเป็นคุณอาจจะรู้สึกท้อแท้ในเรื่องราวของการปลูกต้นไผ่จีนนี้แล้ว แต่คนที่ทำเขามีความตั้งใจในการปลูกต้นไผ่อย่างมากเขายังคงรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยและดูแลมันต่อไปนะฮะ และแล้ววันที่รอคอยก็มาถึง จู่ๆในปีที่ 5 พูดแล้วเหมือนปาฏิหาริย์ สิ่งที่เหลือเชื่อเกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนนะ เพียงแค่1สัปดาห์หลังจากนั้น ต้นไผ่เติบสูงเฉียดฟ้า 90 ฟุต หรือ 2.7 เมตรนะ นั่นคือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าเหลือเชื่อนะ ต้นไผ่ที่ไร้พัฒนาการตลอดหลายปีกลับเร่งสปีดในการเติบโตแบบ The Fast and Furious เนาะชิดซ้ายนะครับผม เร็วไม่พอแถมยังสูงกว่าใครต้นอื่นอีกนะฮะ ต้นไม้ต้นอื่นต้องใช้เวลาเติบโตแค่วันละไม่กี่มิลนะ แต่เจ้าต้นไผ่กลับตรงกันข้ามนะผม เพราะการบรรลุถึงความสำเร็จในชีวิตของคนเราเนี่ย ฉันใดก็ไม่ต่างกับการปลูกต้นไผ่จีนนะครับผม แล้วเรื่องนี้สอนอะไรให้กับเรานะครับ หากคุณมองย้อนกลับไปนะผมในวันวานหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย แม้คุณจะยังไม่มีอะไรโดดเด่นในชีวิตเลย หรือในสิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ย คนอื่นๆหรือคนรอบตัวต่างเติบโตประสบความสำเร็จร่ำรวยมากมายก็ตามนะ แต่ผมอยากให้คุณเป็นเหมือนต้นไผ่จีนที่ผมเล่ามาให้ฟังนะครับ แม้ต้นอื่นๆจะเติบโตไปหมดแล้ว ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่เติบโตนะ บางครั้งคุณอาจเป็นดอกไม้ที่ผลิบานช้า แต่เมื่อผลิบานแล้วคุณอาจจะเป็นดอกไม้ที่สวยที่สุดในแปลงก็เป็นได้นะ ไม่ว่าวันนี้คุณทำอะไรอยู่ จะล้มเหลวกี่ครั้ง จะท้อใจกี่หน ไม่ใช่เรื่องสำคัญเลย เพราะสิ่งสำคัญก็คือ อย่าหยุดพรวนดิน อย่าหยุดใส่ปุ๋ย อย่าหยุดรดน้ำ อย่าหยุดลงมือทำนะ แล้วเมื่อฤดูกาลของคุณมาถึง ไม่ว่าใครจะล้างคุณหรือฉุดคุณแค่ไหน คุณก็จะเติบโตในที่สูงใหญ่สวยงามเหมือนต้นไผ่จีนนะผม อย่าเอาช่วงเวลาของคนอื่นมาตัดสินนะ คุณภาพชีวิตของตัวเอง คนเรามีรายละเอียดที่มากกว่านั้น ขนาดหน้าตาเรายังไม่เหมือนกันเลย แล้วทำไมชีวิตเราต้องเหมือนกันนะผม ผมหวังว่าบทความนี้ช่วยเติมเต็มในสิ่งที่คุณกังวลให้มีความเข้าใจมากขึ้นนะ ใครอยากจะอ่านบทความดีๆหลังจากนี้นะ สามารถติดตามได้ที่คุณปู่ IOU นะครับผม คุณปู่ IOU นั่นท่านคือใครผมก็ไม่ทราบนะ แต่ขอบคุณบทความดีๆจากเพจคำคมคนมีตังนะครับผม ก็บทความนี้ก็เป็นบทความที่แบบใครกำลังท้ออยู่กำลังสิ้นหวังอยู่ก็เป็นบทความที่ดีนะผม ให้เราคิดว่าเปรียบเสมือนต้นไผ่จีนนะผมเราก็คือเนี่ยมันอาจจะยังไม่เห็นผลหรอกในสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยนะเราเทรดอยู่เนี่ยนะเอามาเปรียบเทียบการเทรดก็คือเนี่ยเราทำมานานแล้วอ่ะมันเหนื่อยมันท้อมันยังไม่สำเร็จสักทีผม แต่เชื่อเถอะครับว่าการพยายามของเรามันจะไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอนครับ เชื่อผมเถอะ <coughs> เพราะบางคนเนี่ยอย่างโค้ชโดมก็ใช้เวลาทั้ง4ปีนะผม4ปีนะแกติดลบมาโดยตลอดเลยถ้าไปลองฟังประวัติแกแล้วโค้ชจ๊อบก็4ปีอาจารย์เดียวกราฟเส้นก็2ปีนะผมกว่าแกจะทำกำไรได้อย่างพี่ที่ผมรู้จักก็4ปี 3-4 ปีเนี่ย 3-4 ปีเนี่ยบางคนอาจจะเพิ่งได้แค่ยืนระยะได้นะผมเพิ่งจะรู้จุดทำกำไรนะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยไม่กี่เดือนไม่กี่วันหรือปีกว่าๆ2 ปีกว่าเนี่ยไม่ต้องท้อผม มันต้องใช้เวลาผม เรียนแพทย์เรียนหมอนะผม เรียนแพทย์ใช้เวลาประมาณ6 ปีเรียนวิศวะ4 ปีนะผมและการเทรดอ่ะเราจะให้เป็นภายใน1 เดือนหรือ1 ปีมันเป็นไปไม่ได้ครับผมเพราะว่าการเทรดก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นแล้ว ขอแค่อย่าท้อแท้ครับผมเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่เราต้องเจอความ สิ้นหวังและความเหนื่อยความล้าครับผมไปตลอดเส้นทางครับผม มันไม่มีอะไรได้มาโดยง่ายนะผมก็ คลิปนี้ก็อยากมาเป็นแบบ อยากมาให้กำลังใจนะครับผมคนที่ท้ออยู่นะผมรวมถึง <laughs> ตัวผมเองด้วยบางทีก็อาจจะมีอารมณ์ท้ออารมณ์ฟีลลิ่งท้อนะผมก็อยากมาแบ่งปันบทความดีๆแบบนี้นะครับ ใครชื่นชอบบทความดีๆแบบนี้ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับว่าชื่นชอบแล้วก็ได้อะไรจากบทความนี้ได้แรงบันดาลใจหรือได้กำลังใจอะไรนะผม ใครกำลังที่ท้ออยู่ก็ได้ยินบทความนี้ก็มีเรี่ยวแรงมีกำลังใจนะผมก็คอมเมนต์กันไว้ด้วยครับ คอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะหาบทความดีๆแบบนี้มาเล่าให้ฟังกันอีกนะมีนิทานหลายเรื่องเลยที่ผมได้ยินมาเนี่ยเกี่ยวกับการเทรดเนี่ย เดี๋ยวมีนิทานเรื่องอะไรนะ เรื่องพระเจ้ากับความเชื่ออีกนะเดี๋ยวผมนำมาเล่าให้ฟังนะใครอยากฟังคอมเมนต์ไว้เลยนะครับและใครได้อะไรจากคลิปบทความนี้ก็ โอเค ก็คอมเมนต์กันไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันอันนี้เป็นการทำงานหน้างานจริงของผมเลยนะประมาณ เท่าไหร่5 นาทีหรือ6 นาทีนี่แหละก็วันนี้จะจบงานไวนะเพราะได้2ไม้ติดแบบจบงานเลย เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์แนวนี้กันนิดนึงนะฮะให้ได้ประโยชน์ทั้ง mindset แล้วก็เทคนิคไปด้วยวันนี้ก็เป็นการทำงานหน้างานจริงของผมเลยการรอกราฟการเลือกแนวการคัดกราฟเลย มาให้ดูแนวแรก ชุดนี้เป็นโดจินำทางลงใช่ไหมครับผมอันนี้ก็เป็นโดจินะและหลังจากนั้นก็ส่งกราฟลงมีปลายไส้แท่งแข็งแรงด้วย หลังจากนั้นก็เกิดอะไรครับผม price action นี้ยืนยันความแข็งแรงของแนวนี้ก็คือ PA แดงกลืนกินนั่นเอง แดงกลืนกินก็คือเขียวขึ้นไปแค่ไหนแดงมันตบลงมาแรงกว่านะฮะแล้วก็ตีเก็บเนื้อเก็บไส้ได้โซนประมาณนี้ หลังจากนั้นผมเข้าออเดอร์แรกไว้ที่ไม้เนี้ยเพราะว่าแท่งเนี้ยมันยืนยันแนวให้เราแล้วแท่งนี้ขึ้นไป reject ผมก็ win ไปนะผมเราก็ได้ราคาดีหลังจากนั้นขึ้นมาอีกผมก็ซ้ำไปอีกเพราะแท่งนี้มันยังปิดใต้แนวอยู่ใช่ไหมฮะ โอเค และเทรนเป็นเทรนอะไรครับผม ที่ สอนวิเคราะห์สอนดูไปแล้วเทรนมันเป็นเทรนขาลงนะมันก็จะวิ่งอยู่ในกรอบประมาณนี้นะครับผม เพราะ swing high ลดลง swing low ก็ลดลงเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ให้ทั้งเทคนิคและ mindset ไปเลยให้ดูการทำงานหน้างานจริงของผมนะวันนี้ก็2ไม้ติดจบงานไปนะผม เก็บกำไรประมาณ3เหรียญกว่าๆนะ จริงวันละ3เหรียญ ถึง5เหรียญก็พอแล้วผมสำหรับผมนะก็ อย่าโลภอย่ารีบนะครับผมตลาดนี้ค่อยๆเป็นค่อยไปนะความรู้หลักสิบความรู้หลักหน่วยเราอย่าไปเอากำไรหลักร้อยหลักพันนะ ก็ฝากไว้ด้วยครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับผมเดี๋ยววันหน้าผมจะนำเรื่องเล่าดีๆแบบนี้มาเล่าให้ฟังอีกนะครับ จะเป็นเน้น mindset ไปบ้างเนาะเพราะเทคนิคก็ได้ไปหลากหลายแล้วใครยังไม่มีบัญชีเทรดก็สามารถเปิดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะผม ตอนนี้ก็มาแบบสั้นๆนะครับรวดเร็วได้ใจความก็ขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมโอเค ขอบคุณครับ